จบรัก 6 ปี เผยสาเหตุขาเตียงหัก บ้านสวนมัดหมี่ พิมดาว หย่าครั้งนี้ซบอกนายพลได้เลื่อนยศร้อยตรีหญิง เป็นประเด็นที่ยังคงค้างคาใจกับเหล่าแฟนคลับ เมื่อมีสื่อใหญ่ออกมาระบุว่า ดาราพยัญชนะใส่ข้าว แย่งสามีชาวบ้าน ซึ่งเมียหลวงนั้นเป็นถึงลูกนายทหารระดับบิ๊ก คบหากับฝ่ายชายมา 4 ปี โดยหลายคนพุ่งเป้าไปที่มัดหมี่ พิมดาวลูกสาวของพลเอกไพโรจน์ พานิชสมัย พลเอกไพโรจน์ พานิชสมัยทราบว่า ตนเองเห็นข่าวแล้วขอให้เป็นเรื่องของเด็กๆ ให้เด็กๆเป็นคนจัดการ ส่วนข่าวที่เกิดขึ้นนั้นไม่เป็นความจริง หลังนักแสดงสาวชื่อดัง มัดหมี่ พิมดาว พานิชสมัย ออกมายอมรับว่าได้ตัดสินใจแยกทางกับสามีนักธุรกิจ สัวศุภชัยกาญจนศักดิ์ชัย หลังใช้ชีวิตคู่ร่วมกันในฐานะสามีภรรยามานานกว่า 6 ปี หลายคนรู้สึกตกใจกับข่าวที่ออกมา เกิดอะไรขึ้นกับคู่ของเรา มัดหมี่ได้ตอบว่า จริงๆมันผ่านมาประมาณครึ่งปีค่ะ และมัดหมี่เองก็ยังคงคุยกับพี่สัวทุกวัน ปัจจุบันเราคือพี่น้อง พี่สัวเขาเหมือนคนในครอบครัวของมัดหมี่ไปแล้ว ทั้งครอบครัวมัดหมี่ทั้งครอบครัวพี่สัว คือทุกคนน่ารักมากๆ เราอยู่ด้วยกันตลอด คุยกันถามไถ่กันตลอดเวลา เราไม่ได้เลิกกันไม่ดี ตัดสินใจแยกทางกันในลักษณะไหน ใช้คำว่าหย่าได้เลยหรือเปล่า มัดหมี่ได้ตอบว่า มัดหมี่กับพี่สัวเราไม่ได้จดทะเบียนสมรส เราแต่งงานเรารับพระราชทานน้ำสัง และมีการจัดงานพิธี แต่ว่าสำหรับเรื่องนี้ที่คุยกัน คือเรากันสองคนก่อน คุณพ่อคุณแม่ทั้งสองฝ่ายให้เป็นเรื่องของคนสองคน เคารพการตัดสินใจของเราทั้งสองค่ะ ถามว่าสาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจแยกทางเกิดจากอะไร มัดหมี่ได้ตอบว่า หลายคนอยากรู้สาเหตุมาก ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไร มันเป็นเรื่องของความรู้สึกกับเวลาค่ะ พอเราอยู่กันไปเรื่อยๆ บางทีความสัมพันธ์ที่เป็นสามีภรรยา มันมีความเป็นพี่น้องมากกว่า เราก็เลยตัดสินใจแบบนี้กันทั้งคู่ ในอนาคตจะมีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม มัดหมี่ได้ตอบว่า อันนี้มันเป็นเรื่องของอนาคต และอีกอย่างหนึ่งคือ มัดหมี่เชื่อเสมอว่า ถ้าวันหนึ่งเขาใช่ก็คือใช่ แต่ทุกวันนี้เราก็ยังคุยกันอยู่ ไม่ได้มีปัญหาเรื่องมือที่สามใช่ไหม มัดหมี่ตอบว่า ไม่มีค่ะ ไม่มี แล้วเรื่องทายาทมีส่วนในการตัดสินใจด้วยหรือเปล่า มัดหมี่บอกว่ามีคนถามเยอะมากเลยค่ะเรื่องมีลูก คือมัดหมี่เองก็อยากมีนะคะ เพราะมัดหมี่ชอบเด็ก แต่ตอนนี้ก็เลี้ยงหลานไปก่อน ยังไม่มีทายาทค่ะ ถามว่าเหมือนเราเองก็ผ่านช่วงเวลาทำใจมาแล้ว มัดหมี่ได้ตอบว่าจริงๆมันผ่านมาครึ่งปีแล้วค่ะ และอีกอย่างคือเราสองคนไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย ฉะนั้นทุกอย่างมันก็เลยโอเค ที่ผ่านมาคู่ของเราดูเรียบง่ายและลงตัวมาตลอด จนหลายคนไม่อยากเชื่อว่าจะมีวันนี้ มัดหมี่บอกว่า มัดหมี่มองว่าความรักระหว่างมัดหมี่กับพี่สัวมันสามารถมีได้หลายรูปแบบ เรารักแบบสามีภรรยาได้ เรารักแบบพี่น้องได้ แต่แค่วันนี้ความรักแบบสามีภรรยามันจบลง ก็เลยเป็นความรักแบบพี่น้อง ซึ่งมัดหมี่ไม่เคยเสียดายเวลาทั้งหมดที่เราเคยมีร่วมกัน เพราะพี่สัวคือคนที่ดีกับมัดหมี่มากๆ ครอบครัวพี่สัวก็ดีกับมัดหมี่มากๆเช่นกัน ถามต่ออีกว่าใช้เวลาคิดนานไหมกว่าจะตัดสินใจว่าจะให้เป็นในรูปแบบนี้ มัดหมี่ได้ตอบว่าสักพักค่ะ เพราะความรู้สึกของเราทั้งคู่มันไม่เหมือนเดิมมาเป็นปีแล้ว ก่อนที่จะตัดสินใจก่อน 6 เดือนที่ผ่านมา ใช่การอิ่มตัวหรือเปล่า มัดหมี่ได้ตอบว่าเหมือนคล้ายๆอิ่มตัว อิ่มตัวในฐานะสามีภรรยา แล้วตอนนี้แยกกันอยู่ใช่ไหม มัดหมี่บอกว่าใช่ค่ะ มัดหมี่อยู่กับพ่อแม่ เราใช้เวลากันมาสักพักใหญ่แล้วค่ะ ถ้าเมื่อวานแล้ววันนี้เลยคงไม่พร้อมค่ะ เราไม่ hurt เหรอ มัดหมี่ได้ตอบว่า ถามว่า hurt ไหม ก่อนหน้านี้ hurt ค่ะ ถามว่าหนักไหม ก็ไม่ถึงว่าหนักมาก ก็กอดคอกันร้องไห้นะ เพราะว่าก็คุยกันทั้งคู่ว่ายังไงต่อดี ก็ใช้เวลาประมาณสักพักใหญ่เหมือนกันค่ะ ก็ทำใจมาเรื่อยๆ ถามต่ออีกว่ามีคนเข้ามาไหม มัดหมี่ได้ตอบว่ามีคนเข้ามาค่ะ แต่ว่ามัดหมี่คุยปกติ ยังไม่ได้คุยแบบยึดติดแบบนั้น มันต้องใช้เวลาค่ะ คือเปิดใจนะ แต่ยังไม่พร้อมขนาดนั้นค่ะ เป็นคนนอกวงการค่ะ แต่ว่ายังไม่ได้อะไร ทางฝั่งพี่สัวก็มีสาวๆชอบอยู่แหละ เขาเป็นสเปคสาวไทยตี๋ๆเราก็โอเคมาก